Với bao niềm nhớ có đâu
วันนี้นะคะทุกท่านที่มาเดินเที่ยวนะคะมาร่วมงานตรุษจีนมุกครั้งที่สี่วันนี้นะคะล้างลานตาอาหารนะคะซึ่งตรงนั้นค่ะเราจะคอยอัปเดตนะคะข้อมูลข่าวสารของกิจกรรมตรุษจีนมุกครั้งที่สี่กิจกรรมนี้นะคะว่าวันนี้เนี่ยมีไฮไลท์พิเศษอะไรบ้างนะคะรวมไปถึงค่ะวันนี้ทาง วาย อี ซี เขามีกิจกรรมมาให้เราเนี่ยร่วมสนุกกันด้วยค่ะนะคะกับการล่าไข่มังกรทั้งเจ็ดลูกนี่นะคะปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีมังกรทองค่ะนะคะเพื่อให้เข้ากับไข่มังกรทั้งเจ็ดลูก ลูกแรกอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้เดินดูนะคะ
อ่าเขาเขียนกล้องนี้ว่าครับหนึ่ง
อ่าใครอยากร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมก็สอบถามทีมงานได้เลยเรามีเนี่ยมี
เอาคุยกันคุยกันพูดเพิ่มมา
ทำตัวเป็นธรรมชาติทำตัวเป็นธรรมชาติ
แผนที่ให้ดูนะคะว่าจุดไหนที่คุณจะสามารถไปล่าไข่มังกรได้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางวาย
ใจขายหรือเช่า
อีซีมุกดาหารค่ะตั้งใจที่จะจัดเตรียมขึ้นนะคะเพื่อมอบความสุขนะคะให้สำหรับมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นลำดับนะคะพิธีการรวมไปถึงนะคะมีการดีลกับทางร้านค้าอร่อยๆค่ะมาให้เราเนี่ยได้มีของทานนะคะได้ซื้อนะคะของอร่อยๆทานกันรวมถึงนะคะ
ขายหรือเช่า ฮะ ขายหรือเช่า
ด้านบนค่ะนะคะตกแต่งด้วยโคมไฟจีนนะคะสวยงดงามมากๆเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงค่ำกว่านี้นะคะบริเวณเมืองเก่านะคะสี่แยกห้วยคำแห่งนี้จะ สดใสไปด้วยโคมไฟจีนประกวด cover dance นะคะแล้วก็ในแต่ละวันค่ะจะมีการแสดงนะคะจากเยาวชนของจังหวัดมุกดาหารนะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้ค่ะก็จะมีน้องๆเยาวชนนะคะที่ชนะการแข่งขันหลายรายการค่ะจะมาแสดงให้เราได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะซึ่ง ว้าว งดงามยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะสำหรับมังกรทองค่ะ เสริมบารมีนะคะให้จังหวัดมุกดาหารของเราค่ะ เป็นจังหวัดที่ น่าท่องเที่ยวด้วยวัฒนธรรมค่ะ ปีนี้เป็นปีมังกรทองนะคะ ซึ่ง